ไม่ถ่าย ก็ถ่ายวิดีโอหันหน้ากล้องมาหาพ่อกับน้องหน่อย เออเดินไปนู้นเดินไปนู้น หันหน้ามา เออ เห็นน้องด้วย
อะไรเหรอ
อ่าโอเค อ่าอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอ้าวไอ้อุ่นไปไอ้อุ่นไปถ่ายถืออย่างนี้ถือหันหน้ามาอ่ะพ่อถืออ้าว อยู่กับพี่เอ็มพ่อถือพ่อถ่าย เดินมาเดินมา เดินมาเออ เออเออ อ่าไป ปิด ไปสองคนเดินไปก่อนเลยพ่อถ่ายวิดีโอให้เร็วขึ้นสะพานเอ็มจับมือน้องไปด้วยลูก ไปเลยขึ้นสะพานไปเลย เออหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามานี่หน่อย อ่าไปเลย โอ้มีสนามเด็กเล่นด้วยเห็นเปล่า โอ้เห็นก่อนเลยเหรอ ไอ้อุ่นเก่งมากเลยอุ่นเห็นก่อน ไปเลี้ยงปลาอีกไหมลูก ฮะ ไปเลี้ยงปลาอีกไหม ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เลี้ยงปลาอีกอ่ะ
เดียว
หาที่น้อง
ไม่เลี้ยงแล้วเหรอครับ <laughs> ห่างกันสามปี
น่า น่าชังน่ารักน่ารัก
<laughs>
อ๋อ ปไหนแล้วลูก
ร้อนไหมลูก เอาไปคุยกับป้าที่ลูก
ปไหนแล้วคะ
ฮะ
ปไหนคะ
<laughs>
หลานเท่านี้แหละเห็นเห็นเด็กที่เลย
ครับ
คิดถึงหลานหลานก็อยู่กรุงเทพสองคนปสอง
อ๋อ อันนี้ก็อยู่หัวหน้าคำกาฬสินธุ์เมืองกาฬสินธุ์
อ๋อ
<laughs> พามาเที่ยว
ขาวนี่ กระสินน้ำดีเนาะขาวนะ
<laughs> แม่ก็ขาว
ที่ปไหนแล้วคะ
เรียนอยู่ปไหนลูก
ปสี่
เรียนอยู่ปสี่แล้วไอ้อุ่นอยู่ปอะไรลูก
อนุบาลสามอนุบาลสาม
ไอ้อุ่นอุ่นอยู่บ้านสาม
รักกันนะลูกนะสองพี่น้องรักกัน ยายก็สอง สามอีกคนได้คนอีกคนหนึ่งได้สอง
<laughs> อืม
แต่ไม่ค่อยถูกกันเพราะผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อครับ
ไม่ค่อยถูกกัน
<laughs> อันนี้ก็อยู่อันนี้ก็อยู่ด้วยกันตลอด
ทะเลาะกันบ่อย
ห่างกันไม่ได้
พี่มันแหละชอบชอบแกล้งน้อง
<laughs> <laughs> ไปไหนก่อนสนามเด็กเล่นก่อนหรือว่าไปขี่เรือก่อน อ่าไปไปสนามเด็กเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปขี่เรืออีกที น่ะไหว้พระลูกนู่นน่ะเห็นไหมเห็นพระไหมนู่น จ้าไป นี่ไปสนามเด็กเล่นก่อนก็ได้มาเร็ว ไปข้ามไปลูก ไปเลือกเอาจะเล่นอันไหน นะพี่เอ็มดูน้องด้วยนะ